โคมไฟแชนเดอเลียร์บนเพดานก่อน
โอเคนะทุกคนวันนี้เราไม่ค่อยอัดคลิป
แล้วมันจะปลดล็อกกลไกทั้งหมดได้
ค่อยอัดคลิปพรุ่งนี้เป็น Minecraft
นั่นคือเหตุผล
นะ <laughs> มองหน้าทำไม
ที่นักยิมนาสติกอย่างเธอมาร่วมทีมด้วย
ทำอะไร
มิโกะจึงค่อยๆไต่ไปตามตู้ข้างกำแพง
เล่นเกม
อะไร
จากนั้นก็กระโดดไปเกาะโคมไฟที่ขวางทางเดิน
อะไรเมื่อกี้อะไรอะ <laughs> เมื่อกี้หัวใจอะไร
ซึ่งกลไกหลายตัว มันก็
ฮะ
มินิมา
สามารถปลดล็อกได้จริงๆ มันแสดงผลออกมาว่า บางอันก็เป็นหลุม
ไม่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 อายเหรอฮะ
บางอันก็มีเหล็กแหลมระแทง
บอก
ฮะ
บางจุดก็มีใบมีดแกว่งไปมา
ฮะ
หากโจรกระจอกหลงเข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็คงจะไม่มีใครหน้าไหนรอดกลับไปได้
เว้ย พี่จะขึ้นไม่ได้ ว้ายพี่จะตกแล้ว
จากนั้นทั้งสองก็มาถึงจุดที่เป็นตู้เซฟขนาดใหญ่ และตรงจุดนี้
มาเล่นเกม
คิมก็งัดเครื่องมือที่พกมาในกระเป๋าเป้ ซึ่งมันคือเครื่องมือเจาะเหล็ก
แล้ว
อ้าวอายอายเหรอดูดิแก้มแดงอยู่เลย
และนี่เป็นอุปกรณ์ที่คิมผลิตขึ้นมาเอง เขาอยู่ในสายอาชีพนี้มานาน
แก้มแดงเลย
แต่งหน้าเมื่อกี้ไงทำคลิปไง
แล้ว จนมี signature เป็นของตนเอง
โล
แล้วบอกทำไม
และในวงการโจรแถวหน้า
ทำไ
พอแล้ว
ก็ย่อมรู้ดีว่าไม่มีกำแพงไหนบนโลก
มทำไม <laughs> ทำไม
ที่จะกั้นไม่ให้คิมมือสว่านเข้าไปได้ ภายในห้องนี้มีสมบัติมากมาย
ไหน
โดยมากจะเป็นทองคำแท่ง ซึ่งกลางห้องก็มีหีบสมบัติใบใหญ่อีกหนึ่งใบ
ลืมก็ต้องดูให้จบ เฮ้ย
คิมดีใจมาก คิดไม่ถึงว่าภารกิจนี้จะง่ายกว่าที่คิดเอาไว้
ยังไม่จบนะ
ใช่ยังไม่จบ
แต่เมื่อเขาไปจับที่ชั้นวางของทองคำไฟฟ้าแรงสูงก็ช็อตผ่านตัวเขาจนล้มลง มิโกะเองดูเหมือนจะไม่ใยดีกับเหตุการณ์นี้ และเธอก็หยิบมือถือของตนเองขึ้นมาบ้าง ก่อนจะเดินไปเปิดที่หีบใบใหญ่ที่วางอยู่กลางห้อง ด้านในนั้นมีปุ่มสวิตช์ปิดกระแสไฟฟ้า และก่อนที่คิมจะสิ้นใจ เขาจึงรู้ได้ว่าตนเองนั้นเป็นเพียงเบี้ยอีกตัวที่ต้องเสีย บางทีมิโกะอาจจะร่วมมือกับนายจ้างลึกลับ หรือไม่ เธอก็คือนายจ้างที่วางแผนเอาไว้นั่นเอง
กลัว
จนเมื่อหญิงสาวเหลือเพียงคนเดียว เธอก็มีสีหน้าพอใจ
บายบายค่ะบายบาย
และเดินไปดันหีบใบใหญ่ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโลงศพ
บายบายก่อน
ด้านในนั้น
บา
เธอ
ย
พรุ่งนี้เล่น Minecraft กันนะคะ
พบกับศพของผู้ชายคนหนึ่ง มีสภาพ